เทียนส่องใจเนื่องในวันเอดส์โลกครั้งที่ 33 ประจำปี 2568 วันจันทร์ที่ 1 ธันวาคม พุทธศักราช 2568 เวลา 13:58 น.พลเอกพระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคล เสด็จไปทรงเปิดงานเทียนส่องใจ เนื่องในวันเอดส์โลกครั้งที่ 33 ประจำปี 2568 ณ ห้องราชมณเฑียร แกรนด์บอลรูม โรงแรมมณเฑียรสุรวงศ์ กรุงเทพมหานคร ต่อมาเสด็จเข้าโรงแรมมณเฑียรสุรวงศ์ เสด็จขึ้นชั้น M เสด็จเข้าห้องราชมณเฑียรแกรนด์บอลรูม และเสด็จไปยังหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ถวายความเคารพ ทรงวางพวงมาลัย และประทับยืนถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง จากนั้นมอบโล่รางวัลแก่บุคคล หน่วยงาน และองค์กรดีเด่น จำนวน 17 ราย และผู้มีอุปการคุณเข้ารับเหรียญที่ระลึกจำนวน 30 รายตามลำดับ และประทานพระดำรัส และทรงกดปุ่มไฟฟ้าเปิดงานเทียนส่องใจ เนื่องในวันเอดส์โลกครั้งที่ 33 ประจำปี 2568 และทอดพระเนตรนิทรรศการเทิดพระเกียรติ พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ ที่ทรงสนับสนุนงานด้านเอดส์มาอย่างยาวนาน พร้อมด้วยทอดพระเนตรนิทรรศการให้ความรู้แก่กลุ่มเยาวชนเกี่ยวกับ HIV หรือเอดส์ โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ และเพื่อร่วมขับเคลื่อนประเทศไทย มุ่งสู่เป้าหมายในการยุติปัญหาเอดส์ภายในปี 2573 องค์การอนามัยโลกหรือ WHO กำหนดให้วันที่ 1 ธันวาคมของทุกปี เป็นวันเอดส์โลก World AIDS Day เพื่อรณรงค์สร้างความตระหนักถึงความสำคัญของการป้องกันการติดเชื้อ HIV หรือเอดส์ โดยในปีนี้สภากาชาดไทย ร่วมกับภาคีเครือข่าย จัดขึ้นภายใต้แนวคิด คนรุ่นใหม่ร่วมใจยุติเอดส์ New Gen Zero AIDS เพื่อเป็นการกระตุ้นให้ประชาชน โดยเฉพาะกลุ่มเยาวชนได้เกิดความตระหนักรู้ในการป้องกันเชื้อ HIV หรือเอดส์ ร่วมกันรณรงค์ลดจำนวนผู้ติดเชื้อ ลดการตีตรา และไม่เลือกปฏิบัติในสังคม ตลอดจนส่งเสริมให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจในการป้องกันโรคเอดส์และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ที่ถูกต้องผ่านนิทรรศการ การเสวนาจากผู้เชี่ยวชาญ พร้อมรับของที่ระลึกมากมาย ระหว่างวันที่ 2-3 ธันวาคม 2568 เวลา 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ที่ห้องราชมณเฑียรแกรนด์บอลรูม โรงแรมมณเฑียรสุรวงศ์ กรุงเทพ